สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีน VIP นะคะเช้าบ่ายวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 12 พฤษภาก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับหวยหุ้นจีน VIP วันนี้แตกดีมากเลยนะคะ พี่น้อง แตก เช้าแตกบ่ายเลยนะคะ พี่น้องคะ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะ พี่น้องเด่นรอบเช้าจะให้2และ1นะคะ ของวันที่ 12 นะคะบนมา 620 ล่าง 39 ค่ะ พี่น้องเข้าคู่ 20 นะคะ เด่นเช้าเข้า 2 นะคะ พี่น้องรอบบ่ายนะคะ ใจให้ 5 และ 4 นะคะ บนมา 085 นะคะ ล่าง 44 นะคะ พี่น้องเข้าคู่ 5885 นะคะ 4G 44 ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาต่อวันที่ 13 พฤษภานะคะ 13 พฤษภานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 12 พฤษภามาคำนวณเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใจไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะ เอาตัวเด่นมาเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 9 และ 8 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้อง 9 นะคะ ใจมา 96 ค่ะพี่น้องค่ะ 96 90 92 93 95 94 นะคะ ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องค่ะปากกาแดงหมึกหมดนะคะ พี่น้อง 8 นะคะ 89 ค่ะ 86 82 80 83 84 แล้วก็ 85 นะคะ วันนี้แอดมินชอบเลข 8 นะคะ พี่น้องจะยาวนิดหนึ่งนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องคะเด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องคะ0นะคะใจมัก09ค่ะ09นะคะ08 05 04 02แล้วก็07ค่ะ9นะคะพี่น้องคะ93ค่ะ94 98 97 95นะคะแล้วก็92ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ วันนี้นะคะพี่น้องเด่นรอบเช้านะคะใจให้9และ8เด่นรอบบ่ายให้0และ9นะคะ ตัวเลข4ตัวนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะพี่น้องทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ คู่ที่ใจจับให้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะแล้วตามักเนาะค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับหวยหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่13พฤษภาคมนะคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ